ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ก็ทีมเราก็พลาดเองนะครับสามลูกแล้วก็แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ในส่วนของผู้ตัดสินเนี่ยค่อนข้างจะห่วยมากนะครับ แบบซักซีดมากนะครับ สามารถเอาไป พูดได้เลยครับ แล้วก็ คืออยากให้คณะกรรมการเนี่ย คนจัดผู้ตัดสินเนี่ยนะฮะควรจัดคนที่มี ประสบการณ์นะฮะเข้ามาทำเกมนะฮะก็วันนี้ ทีม Chiangrai United ก็ห่วยมากๆด้วยนะครับผู้ตัดสินก็โคตรห่วยเลยนะครับ วันนี้ก็ต้องยกเครดิตให้ Pattaya ที่เล่นได้ดีมากนะครับ แล้วก็ต้องเอ่อบอกว่าวันนี้ ถือว่าเป็นวันที่ฉลองสนามใหม่นะครับที่หนองผือได้ดี พูดได้คำเดียว
เกมที่เหลือจากนี้ครับหวังอีกสักกี่คะแนนครับ
ก็ ต้องหกแต้ม เกมหน้าเจอ ที โอ ที ครับ
ไปเยือนหรือว่าในบ้าน
ไปเยือนครับ
ไปเยือน
ครับ
ต้องชนะครับจะเจอกับทีมระดับ
ต้องชนะดีครับ จะไม่ชนะได้ไงครับ
เออมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยตั้งเป้าหมายที่จะจบอันดับที่เท่าไหร่ของฤดูกาล
ก็ต้องหนึ่งในแปดครับ ถ้าไม่ได้ก็คือนักฟุตบอลก็ต้องพิจารณาตัวเองโค้ชก็ต้องพิจารณาตัวเองละเล่นห่วยๆแบบนี้ มีอะไรไหมครับ โอเค ขอบคุณมากครับ
ฝั่งนู้นลายสองผมลายสองผมไม่เห็นเพราะโอเคผมเอาไปเทคได้แต่ผมเนี่ยผมพูดในฐานะที่ผมทำบอล ผมนะให้เกียรติผู้ตัดสินทุกคนผมจะบอกเลยไอ้พวกที่นั่งจัดจัดจัดกันอะปัญญาไว้ใครไป Chiangrai จัดกันมาแล้วคุณมาเฮงซวยมาด่ากรรมการว่าไปไป Chiangrai ไปมีมนอะไร
ก็ก็เข้าใจนี่โดยปกติต้องต้องพูดให้ฟังก่อนว่า มีโอกาสน้อยที่จะให้โอกาสอย่างอย่างให้ท่านเข้ามาพูดนะผมผมผมยอมให้ให้เข้ามาโอเค
ครับขอบคุณนะแต่ผมเนี่ยผมเป็นคนที่จบแต่ว่าผมไม่ฟ้องผมไม่มีฟ้องเพราะผมเนี่ยแต่ผมวันนี้เป็นวันที่หนักที่สุดสำหรับผมที่ผมรับไม่ได้พี่ดูบอลเป็นพี่ก็เชื่อว่าคนดูก็รับไม่ได้ครับ
อ่า โอเค น้อง
ผมก็มามาบอก
ครับแล้วมันดีขึ้นไหม
ก็ในส่วนในส่วนในส่วนมันก็มันก็มีดีขึ้นแต่ทีนี้ว่าคุณอย่าลืมนะมนุษย์ปุถุชน
ได้ พลาดได้
ผิดพลาดกันได้
นั่นแหละที่ผมขอพูดเนี่ยคือต้องบอกว่า
อ่าแต่ทีนี้ว่า
ทำไงพลาดน้อยที่สุดโอเค
ทีนี้ว่าอ่านั่นแหละครับจะไม่ให้พลาดเลย
แต่ แต่ถ้าผมไม่พูดแค่นั้น
อ่ะ
ก็เข้าใจพวกพวกเราก็เข้าใจแต่
เอง
เข้าใจกันเข้าใจกัน
นั้นนะ ถ้าถ้าไม่มีเจตนาแล้วก็เราก็ขออภัยใน
ฝืนคม เหมือนคนไม่มีน้ำตาฝืนทน กับความช้ำของวันวาน กับเรื่องราวที่ผ่านมา เมื่อทุกสิ่ง วก
วนข้างในหัวใจทุกคำยังตอกย้ำทำลายใจ ว่ารักคงไม่กลับมาอีกแล้ว
เปลี่ยนวันที่ใจนั้นเปลี่ยนวันที่คนหนึ่งคนทิ้งกัน วันที่เธอต้องกลืนต้องเก็บวันที่ทรมานวันที่เกินจะทนรับมันเอาไว้
อยากจะร้องบ้างไหมร้องให้กับมันสักที ร้องสักครั้งร้องพอให้มีน้ำตามาแบ่งเบา ร้องจนกว่าจะลืมเรื่องราว Now, now, now.
เมื่อรักเปลี่ยน เหลือเธอที่ยังเหมือนเดิมหัวใจ ไม่เพียงไหนที่เฝ้าคอย แต่รักคงไม่กลับมาอีกแล้ว
ปล่อยวันนี้เธอแค่ปล่อยวันนี้เธอเข้าใจสักที วันที่โลกทั้งใบนั้นเปลี่ยนเธอก็คงต้องปล่อยพอสักทีอย่าทนรั้งมันเอาไว้ อยากจะร้องก็ร้องร้องให้กับการร่ำลา ร้องสักครั้งร้องให้กับคนที่คงไม่กลับมา ร้องจนกว่าจะหมดน้ำตา นะ
ก็ปล่อยให้ใจร้องสักครั้งร้องจนกว่ามันจะชินและชาร้องครั้งนี้ร้องให้กับรักและวันเวลา ให้หยดน้ำตามันลบภาพในหัวใจ
ปล่อยวันนี้เธอแค่ปล่อยพอเสียทีอย่าทนรั้งมันเอาไว้ มา
อยากจะร้องก็ร้องร้องให้กับการร่ำลา ร้องสักครั้งร้องให้กับคนที่คงไม่กลับมา ร้องจนกว่าจะหมดน้ำตา ก็ปล่อยให้ใจร้องสักครั้งร้องจนกว่ามันจะชินและชาร้องครั้งนี้ร้องให้กับรักและวันเวลา ให้หยดน้ำตามันลบภาพในหัวใจ วันนั้นสิ่งนั้นจะรั้งไว้ทำไม
วันนี้พรุ่งนี้ความฝันยังยาวไกล
ความรักมันนานให้เรียนรู้มันเอาไว้
สุดท้ายชีวิตคงสวยงามเพียงใด
วันนี้เธอแค่ปล่อย
พอน้ำตามันลบเลือนไป สักวันก็คง เข้าใจ
อยากจะร้องก็ร้องร้องให้กับการรำลา ร้องสักครั้งร้องให้กับคนที่คงไม่กลับมา ร้องจนกว่าจะหมดน้ำตา ก็ปล่อยให้ใจร้องสักครั้งร้องจนกว่ามันจะชินและชาร้องครั้งนี้ร้องให้กับรักและวันเวลา ให้หยดน้ำตามันลบภาพในหัวใจ วันนั้นสิ่งนั้นจะรั้งไว้ทำไม